ขอท่านทั้งหลายจงจำข้าพเจ้าไว้ว่า บัดนี้ข้าพเจ้าเป็นคฤหัสถ์แล้ว
ตำรวจบุกจับพระอลงกตกับหมอบีคุมตัวมาสอบปากคำเข้มที่กองปราบเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
วันนี้ หลวงพ่อรู้สึกมี ความสุขนะ ที่ได้มีโอกาสได้บอกเล่าเรื่องราว ที่จะเป็นการรักษาซึ่งศรัทธา ของญาติโยมพุทธศาสนิกชนคนไทยทั้งหลาย ด้วยเหตุที่ว่า หลวงพ่อได้ ทำงาน ที่เป็นประโยชน์มา มากกว่า 30 ปี ซึ่งในบางครั้งบางเรื่องบางอย่างนั้นก็มีข้อบกพร่องผิดพลาดไป หลวงพ่ออยากจะให้ความเข้าใจว่ามันมีสองด้าน ด้านหนึ่งก็คือในด้านของ ทางธรรม อีกด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของทางโลก ซึ่งทั้งสองด้านนี้เนี่ย ก็ล้วนมีความเกี่ยวข้อง เกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีทุติยัมปิ ขอท่านทั้งหลายจงจำข้าพเจ้าไว้ว่า บัดนี้ข้าพเจ้าเป็นคฤหัสถ์แล้ว ทุติยัมปิ
มา ก็ ไม่ถือโทษโกรธเรื่องกัน
ครับ
เป็น
ยินดีครับ ทำให้ผมมีความสุขครับ
หลวงพ่อท่านเต็มใจ
เต็มใจครับ
สำนึกในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ครับ
นะแล้วท่านก็ยอมสึก โดยท่านเองเลยไม่มีใครบังคับนะ
ขอบพระคุณมากนะครับ
มีช่วงหนึ่งเนี่ยผมว่าส่งของไปช่วยที่วัดอยู่
ขอบใจทุกคนนะ
ด้านเจ้าหน้าที่อีกชุดบุกค้นวัดพระบาทน้ำพุที่จังหวัดลพบุรีค่ะด้านรักษาการเจ้าวาดรู้สึกกังวลใจกลัวว่าจะไม่มีคนช่วยดูแลผู้ป่วยเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กันต่อค่ะ
รักษาการหลวงพ่อกังวลอะไรมากที่สุดตอนนี้
<laughs> กังวลคนป่วย
ครับ
จะมี ยามีอาหารการกิน เพราะว่ามันเหมือนว่าพวกเราเนี่ยมันมีคลังอยู่ประมาณหนึ่ง ถ้าเกิดว่า ไม่มีคนมาช่วยบริจาคทำบุญเนี่ย
ครับ
เราก็จะต้องเอาของพวกนี้มาใช้ พอมาใช้มันหมดแล้วค่ะเนี่ยนี่แหละคือปัญหาแหละที่กังวล
แล้วถ้ามันหมดจริงๆแล้วจะทำไงหลวงพ่อ
ก็นั่นนะสิ ถามว่าคนป่วยมีใครจะเอากลับบ้านไหมไม่มีหรอก
ครับ
เอาไปบ้านก็เป็นที่รังเกียจเขาพูดง่ายๆถ้าเพิ่งว่าหายแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีใครที่จะไปกินข้าวด้วยนะ มันก็ยังตะกิดหวงใจอยู่ประมาณเนี้ย ก็
แล้ว
อยู่บ้านนี่แหละดีที่สุดแล้ว
ประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตำบลอะไรมั่งหรือยังครับว่าถ้าหากว่า <laughs> เกิดเรื่องอย่างนั้นจริงๆจะทำยังไงผู้ป่วย
อันนี้อย่างเพราะว่าเราเพิ่งมาเป็นรักษาการได้2 วัน
ครับ ครับ
นะแต่เราก็ต้อง เราไม่ทิ้งเขาแน่นอน
ไม่ทิ้ง
ไม่ปล่อยเขาตายหรอก
ครับ
อดไม่ให้เขาอดตายหรอกอย่างไงก็ต้องดูแลกัน
ยังอยู่ได้อีกนานสักเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวต้องไปดูคลังก่อน
ครับ
ไปดูคลังก่อนว่ามันประมาณจะได้สักเท่าไหร่ เพราะมันกินใช้คนเป็นร้อยเนาะ
แต่หลวงพ่อไม่ทิ้งเขานะ
โอ้ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ครับ
บอกเลยว่าไม่ทิ้ง
ครับ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ